นายภูมิธรรมเวชยชัยออกอาการไม่พอใจหลังจากถูกสื่อมวลชนเนี่ยไปถามความคืบหน้าคดีตากใบกรณีที่พลเอกพิศาลวัฒนวงศ์คีรีสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยหนึ่งในผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีอยู่ในไทยหรือไม่โดยระบุว่าหากอยู่ก็คงถูกจับหรือว่าเชิญตัวไปแล้วครับ ความคืบหน้าการติดตามตัวพลเอกพิศาลวัฒนวงศ์คีรีสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สี่และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีตากใบมาดำเนินคดีหลังใกล้หมดอายุความเรื่องนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยระบุกรณีนี้ว่าถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลและขณะนี้ตัวเองเนี่ยก็ยังไม่พบตัวไม่ทราบเหมือนกันว่าพลเอกพิศาลยังอยู่ในประเทศไทยหรือไม่เพราะแม้พลเอกพิศาลจะเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยก็ไม่สามารถรู้ความเคลื่อนไหวได้ทุกคนครับ
ถ้ารู้ว่าอยู่ในประเทศไทยก็ไปจับได้ไปไปไปเชิญตัวได้แล้วเพราะตอนนี้ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลย
เอาแต่ว่าแต่ว่าคุณพิสารก็เป็นสสของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่เราเราไม่ได้
เอาเวลาในบ้านเราพี่หรือน้องไปไหนไปต่างจังหวัดไม่บอกเราเราจะทราบได้ไหมความสัมพันธ์ไม่ได้บอกว่าต้องต้องได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเรียนอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของบุคคลแล้วก็แต่ละคนเขาต้องตัดสินใจของเขาเองเราอย่าเห็นว่าต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมันรัฐบาลวันนี้มีหลายเรื่องนะครับ
แต่เรา
ถ้าตามเรื่องนี้ก็เราก็บอกไปแล้วว่าเขาต้องตัดสินใจเอง
นายภูมิธรรมย้ำด้วยบอกว่าพลเอกพิศาลต้องไปต่อสู้เองเพื่อยืนยันถึงความเป็นธรรมรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีตากใบคนอื่นๆเพราะว่าถือเป็นความรับผิดชอบของแต่ละคนและก็หากจำเลยไม่มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็จะเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่เขาต้องไปติดตามจับกุมเหมือนทุกคดีอยู่แล้วเพราะมองว่าขณะนี้รัฐบาลมีหลายเรื่องที่ต้องทำโดยเฉพาะปัญหาน้ำท่วมที่หนักกว่าเรื่องนี้ด้วย เป็นที่น่าสังเกตเหมือนกันนะครับว่านายภูมิธรรมเนี่ยมีท่าทีไม่พอใจระหว่างตอบคำถามประเด็นนี้ซึ่งแตกต่างจากการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนตามประเด็นปกติ ถ้าย้อนไปเนี่ยคดีนี้มีศาลมีคำสั่งฟ้องจำเลยรวมเจ็ดคนด้วยกันนะครับโดยพลโทพิศาลอดีตแม่ทัพภาคสี่และปัจจุบันเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเป็นจำเลยที่หนึ่ง และเมื่อวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาศาลก็ได้นัดจำเลยทั้งหมดมาสอบคำให้การแต่ว่าจำเลยไม่เดินทางมาศาลตามนัดจึงออกหมายจับจำเลยทุกคนพร้อมกับมีหนังสือด่วนที่สุดให้จำเลยที่หนึ่งแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อสละความคุ้มกันและมาศาลในวันที่สิบห้าตุลาคมนี้เพื่อติดตามคดีเพิ่มเติมก่อนที่คดีเนี่ยจะหมดอายุความวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้ ล่าสุดชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าหากคดีหมดอายุความก่อนที่จะนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีได้ชาวบ้านจะไปยื่นร้องไปยังศาลโลกเพื่อขอความยุติธรรมโดยเครือข่ายขับเคลื่อนต่อไปครับ